สวัสดีครับผม หมอนัทอัครินทร์พึ่งบุญณอยุธยานะครับหรืออาจารย์นัทอัครเทพพยากรณ์นะครับ วันนี้มาพบกันในเพจนะครับหมอนัทอัครเทพพยากรณ์นะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี64นะครับ ก็วันนี้จะมาพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ ยิปซีนะครับบวกกับไพ่จักรพรรดิพม่านะครับ อย่างละ10ใบนะครับก็เป็นการรวมศาสตร์ที่ผสมผสานกันเพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องสถานการณ์ของ ชาวราศีเมษนะครับในเรื่องต่างๆก็คือการงานการเงินความรักอุปสรรคสุขภาพโชคลาภคนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับก็คือไพ่ใบแรกนะครับคือสถานการณ์ปัจจุบันได้ไพ่ The Magician นะครับส่วนไพ่จักรพรรดิพม่าเนี่ยได้ King ข้าวหลามตัดนะครับความหมายก็คือ สำหรับคนที่อยากจะ ได้สิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่รถใหม่คอนโดในเมืองโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีเนี้ยมีโอกาส ถ้าจะกู้บ้านกู้รถ ผ่านครับก็จะได้บ้านใหม่รถใหม่คอนโดในเมืองรวมถึงสิ่งที่ต้องการนะครับเป็นช่วงเวลาดีๆนะครับรวมถึงการเงินก็ต้องบอกว่ามีกระแสการเงินเนี่ยเข้ามา ดีงามนะครับคือไพ่ที่มาประกบเนี่ยเป็นเลข8นะครับในเรื่องของการเงิน กับไพ่3เหรียญนะครับก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่คนราศีเนี้ยถือว่าช่วงนี้มีทรัพย์เลยล่ะครับก็ เลข8เนี่ยก็ ต้องบอกว่าชาวราศีนี้นะลองหาลู่ทางการทำงานนะครับเกี่ยวกับการออนไลน์นะไพ่ราหูนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ลองเปิด channel อะไรที่เกี่ยวกับการออนไลน์ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการออนไลน์นะครับก็ต้องบอกว่า จะมี โอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงเลยครับ ส่วนใบที่3เนี่ยเป็นเรื่องของเพื่อนนะครับก็ ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับมีโอกาสเพื่อนแนะนำคนรักมาให้นะครับเป็นพ่อสื่อแม่สื่อทั้งหลายเนี่ยก็แนะนำมาจากเพื่อนถ้าใคร ที่ยังโสดอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าลองถามเพื่อนที่สนิทดูนะครับว่ามีใครแนะนำกันได้หรือเปล่านะครับ ส่วนใบต่อไปเป็นเรื่องของพันธุนะครับพันธุขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ครอบครัวเนี่ยเริ่มพ้นผ่านจากปัญหาอุปสรรคไปได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ ก็ แล้วก็ไพ่ใบที่มาประกบเป็นไพ่จักรพรรดิพม่าเป็นไพ่2ข้าวหลามตัดนะครับความหมายก็คือ ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆอาจจะเป็นเพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้เราได้อยู่ใกล้กันมากขึ้นนะครับทุกคนก็มีปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวกันมากขึ้นได้อยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันรวมถึงแบบมีโอกาสได้ไปเที่ยวเป็นทริปต่างจังหวัดกับครอบครัวนะครับคำว่าครอบครัวก็คือพ่อแม่พี่น้องแฟนนะครับ ก็จะอยู่ในพันธุนะครับก็คือพ่อแม่พี่น้องครอบครัวบริวารที่แบบอยู่ร่วมกันนะครับก็ต้องถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับส่วนไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ปุตตะนะครับ ก็ต้องบอกว่าปุตตะโดยตรงเนี่ยหมายถึงบุตรนะครับก็บุตรจะสร้างปัญหาให้ได้นะครับคำว่าบุตรเนี่ยรวมถึงบริวารด้วยเนาะ คือถ้าใคร คือไพ่สมเด็จพระสังฆราชขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่รออยากจะมีบุตรช่วงนี้คงจะยากครับส่วนใครที่มีบุตรอยู่แล้วนะครับก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะมีบริวาร รวมถึงบุตรหลานเนี่ยสร้างปัญหามาให้นะครับ อริปัญหาอุปสรรคโอ้ยขึ้นมาอันนี้ไม่ค่อยดีเลยนะเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยู่ในราศีเมษ มีโอกาสแบบสุขภาพไม่ดีนะอันนี้แอบนอยเบาๆก็คือ เรื่อง โควิดเราต้องระวังตัวมากกว่าราศีอื่นแล้วล่ะครับตอนนี้นะ เราก็งดปาร์ตี้เลยครับปาร์ตี้ที่แบบว่ามีคนมากมายอยู่บ้านครับ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องความรักคู่ครองเนี่ย ถ้ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยคือตอนนี้ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักแล้วแหละเป็นโฟกัสหลักๆคือเรื่องของธุรกิจการงานนะครับคำว่าปัตตนิเนี่ย มันหมายถึงหุ้นส่วนทำธุรกิจด้วยครับก็คือตอนนี้ความรักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยหวานหวีดอะไรกันแต่คือหลักๆไปโฟกัสที่ การงานการเงินแล้วล่ะครับ อ๋ออันนี้ผู้ใหญ่นะครับขึ้นมาเป็นในเรือมรณะก็ต้องบอกว่าผู้ใหญ่ที่คอย support อยู่เนี่ยสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยช่วงนี้เขาอาจจะช่วยเหลือเราไม่ได้นะครับหลักๆเราจะต้องช่วยเหลือตัวเองครับ ไพ่ใบต่อไปคือเรื่องของสุภะนะครับสุภะขึ้นมาเป็นคิงเหรียญเลยแล้วก็มี9มาประกบก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะให้ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆถ้าโดยตรงเลยหมายถึงเรื่องงานเรื่องเงินเลยนะครับก็อย่างที่บอกเป็นช่วงเวลาดีๆ มีเงินเข้ามาครับมีเครดิตก็อย่างที่บอกโยงกลับไปที่ใบแรกก็คือมีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่คอนโดในเมืองแก้วแหวนเงินทองหรืออยากจะได้สิ่งของนะครับโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าชาวราศีเนี้ยมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้คอนโด รวมถึงสิ่งของที่อยากได้ด้วยนะครับ อันนี้การงานครับ ก็ ถือว่า โชคดีไหมก็อย่างที่บอกคำว่าโชคดีคืออะไรครับบริษัทคุณจะได้ work from home นะครับก็คือคุณจะได้อยู่ที่บ้านเพราะไพ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ฤาษีความหมายคือ เหงา เรื่องการงานก็คืออาจจะบริษัทแบบว่าสั่งมีนโยบายให้ทำงานที่บ้านอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่าเสียหายไหมก็ไม่ได้เสียหายนะเพราะว่ายังไงเนี่ย ชาวราศีเนี้ยก็ต้องบอกว่า เป็นราศีที่ถ้าเรื่องงานเนี่ยครับถึงขนาดว่าตกงานเลยเนี่ย ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับอาจจะแค่แบบว่า ให้ทำงานที่บ้านลดวันทำงาน อารมณ์ถึงถ้ามันไม่ดีหน่อยก็อาจจะโดนลดเงินเดือนแต่ถึงขนาดตกงานไหมในราศีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นราศีที่ค่อนข้างมีกำลังนะครับในเรื่องของการงานก็น่าจะประสบความสำเร็จอยู่เพราะว่ามีดาวการเงินดีๆเข้ามาเนอะหลักๆคือถ้ายังมีดาวการเงินเข้ามาก็ต้องบอกว่าการงานก็จะดีครับ โอเคก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับก็สำหรับชาวราศีเมษก็อย่างที่บอกคือเรื่องที่ดีเลยของราศีนี้คือเรื่องเงินครับ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆการเงินมาจากไหนต้องบอกว่า แนะนำให้เปิด channel นะครับหลักๆเลยเนี่ยขึ้นมาเป็น8โพธิ์ดำโอ้ยพูดผิด8โพธิ์แดงนะครับก็ความหมายเนี่ยดาว8เนี่ยหมายถึงราหูอยู่แล้วราหูจริงๆเนี่ยความหมายของพระราหูคือออนไลน์ครับธุรกิจที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต จริงๆแบบเงินแบบว่า จริงๆเงินหุ้นก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเงินจากการพนันแต่นี้ก็ไม่ได้แนะนำให้ไปเล่นการพนันนะครับอธิบายแค่ว่าความหมายของดาว8ก็จริงๆก็เป็นถ้าเป็นอาชีพเนี่ยจริงๆพวกดารานักแสดงได้หมดเลยอย่างเงี้ยครับแต่ความหมายโดยตรงก็คือออนไลน์ทั้งหลายทำธุรกรรมธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์นะครับก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงในเรื่องของการเงินนะครับใครที่เป็นชาวราศีเมษนะถ้าให้แนะนำก็ ไปเพิ่มเติมทักษะเพิ่ม skill ในการทำธุรกิจออนไลน์ก็เป็นแนวทางที่สามารถทำงานทำเงินให้ได้กับชาวราศีนี้ในช่วงนี้เลยนะครับ ก็โอเคจบแล้วประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษแล้วก็ เดี๋ยวขอฝากเพจไว้นะครับก็ เพจ อาจารย์นัทอัครเทพพยากรณ์นะครับหรือว่า search ใน ลองหาก็คือ หมอนัทอัครินทร์พึ่งบุญนะอยุธยานะครับแล้วก็หมอนัทยังรับดูดวงส่วนตัวนะครับ เป็นดูดวงผ่านโทรศัพท์ได้เลยง่ายๆ ไม่ต้องกลัวโควิดเพราะว่าเราสามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ฝากเบอร์ไว้นะครับเป็นที่ 0912219422 นะครับก็คือเดี๋ยวขอฝากเบอร์อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ02โทษครับ0912219422ครับแล้วเดี๋ยวมาพบกับคลิป ที่จะฝากไป เรื่อยๆนะครับก็จะพยายามอัพคลิปแบบว่า ตลอดยังไงฝากเพจด้วยครับขอบคุณครับ